คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ
Okay.
ก็มาอยู่กันในหน้าเกมแมวนะทุกคน Lucky Neko Lucky Neko นั่นเองมา เรามาเล่นกันในช่วงเวลา jackpot time นะครับ ในรอบสายๆของวันนะ อ่ะก่อนที่จะไปเล่นก็มาดูในกลุ่มกันก่อนนะครับ
Okay.
แต่บอกไว้ก่อนนะในกลุ่มมันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ มันมีทั้งได้ทั้งเสียนะ มันไม่ได้ 100% นะครับ สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันได้ นะ มอยกันได้ คนอะไรก็ได้แจ้งเข้ามานะครับ ก็คือ 9:50 ถึง 10:50 นะครับ มี2ค่ายนะ PG กับโจ๊กเกอร์นะครับ ในกลุ่มก็คร่าวๆประมาณนี้นะ โอเค ตี 5ก็ยังเล่นกันอยู่เลยเนี่ย พอ เราจะมาเล่นนี่ <laughs> Lucky Neko เกมแมวลูกรักของใครนั่นเองนะ ไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาลุย มาครับผมทุน 789.99 นะ เอ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย กดทีเดียวเข้าฟรีเลย โอ้ ของจริง มา โอ้โหแมว เดี๋ยวจะมาโบ๊ททีเดียวไม่ได้ มาเจแมวอีก2โอ้โห คิวมาช่องแรก สวย A3 พาร์ท 2ขออะไรก็ได้อย่างนี้มา J พูด พอดี เฮ้ย ดีไป เนี่ย <laughs> เฮ้ย 1,908 บาทนะครับ อะไรเนี่ย โอ้โห อีกหนึ่งทีอะมา JK สวยๆโอ้โห 2,200 บาทเป๊ะๆเลยนะ <laughs> มาดีอ่ะ เอ้ย ทีแรกก็เข้าเลยนะ โคตรฟุก มาเดี๋ยวขอต่ออีกหน่อยดีกว่า นะเดี๋ยวมันจบไว จบไวก็ด่ากูอีกอะมา แต่ความจริงนะครับ แนะนำนะ ว่า ได้ก็หนีอะ ถามว่าไปต่อมีโอกาสเพิ่มไหมก็มีนะครับ แต่โอกาสจะหดลงมันก็มีนะ ยังไง เงียบแล้ว โอ้โห ดูดิ เพิ่มเบ็ด เจได้ เหมือนโดนดูดคืนแล้วนะครับ เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห มีวายไม่แตก มาเบ็ด50เฮ้ย เอาจริง อุ๊ย โอเค <laughs> สวย มา โอเคดีแต่แมวไม่มานะ พอจ่ายตัวคูณไม่เข้า พอตัวคูณเข้าแล้วไม่จ่าย คูณ4ไปตอนนี้ อุ๊ย แมวมาละ มา ยังไง โอ้โห พอแมวมาแล้วก็ไม่จ่าย เฮ้ย ไม่ต้องเก็บตัวคูณเยอะ จ่ายเลย 130 ทีนึงมา โอ้พัดสวย 525เฮ้ย 1,950 บาทนะครับ ได้น้อยกว่าเบ็ดยี่อีก ไม่เป็นไรนะ แต่ถือว่ามันเข้าฟรีนะครับ เราไม่ได้เสียอะไรนะ เอาให้ถึงสัก 4,000 ดีกว่า ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ลอง เอ๊ะ เชี่ยอย่าบอกนะว่า ยังไง โอ้โห หมายลุ้น KA Q ได้โคมอะมาสวย พัด A อุ้ย มาดี เอามา แต่แมวไม่มาฮะ 325ยังไง มาลดเบ็ดลงนะครับ ก็ถ้ามันไม่จ่ายเราก็นะ ไม่ เทอร์โบก็สลับเบ็ดแล้วนะ เริ่มดูดคืนนะ แย่ละ ยังไง มา เทอร์โบนะครับ ไอ้ยา <laughs> เงียบกริบไอ้เหี้ย เฮ้ย มาซื้อเลยหนึ่งเปิด ทุ่มหมดหน้าตักอีกแล้ว จะถึงไหม 4,000 มาโอ้โหโอเคมีแมวอยู่ โอเค84ได้อยู่120โอเค เฮ้ย อ่ะไม้นี้อ่ะ ถ้าถึง แม่งถึงเท่าไหร่วะ โอ้แมวมาเยอะ วิเค 3,000ไอ้เหี้ย ออกแล้ว ไม้นี้ อ่ะจบไม้นี้พอนะครับได้เท่าไหร่ช่างมันตอนนี้มัน 3,000 แล้วอะนะ เล่นนานกว่านี้ก็ ไม่น่าจะดีแล้วนะ ยังไง อุ้ยว้าวไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> อีกทีนึง โอ้โหเวน ว้าว5 ทีรวด 3,804 บาทนะครับ มันไม่น่าถึงแล้ว 4,000 นะ พอเลิกนะครับ พอดีกว่าเราต้องหักห้ามใจนะ ไม่งั้นตายเลยนะ มันน่าจะหลุดขึ้นหมดละ เอาทุนมา700 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้มี 3,800 พอแล้วกำไร 3,000 พอเลิกเลยดีกว่า ก่อนจากแล้วกันนะครับผมฝากกลุ่มไว้นิดนึงนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูมาชมแล้วผมก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ